ตอนนั้นผมเป็นสามเณรอยู่ที่บ้านเณรราชบุรีนะครับ ก็ วงอินโนเซนต์เนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดที่บ้านเณรราชบุรีนะครับ ตอนนั้นเราไปประกวด folk song ที่งานคริสต์มาสที่โรงเรียนลรุณาจัดนะครับ แล้วก็ ไปประกวด ที่เทศบาลเมืองราชบุรี แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมา ในยุคนั้นเนี่ย ความหวังที่พวกเรามีอยู่ เราก็หวังว่า ชีวิตเราเนี่ยที่เข้าบ้านเณรเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะได้เป็นพระสงฆ์นะครับ มีความมุ่งมั่นตั้งใจแบบนั้นนะครับ แต่สุดท้ายผมเชื่อว่าพระก็มีแผนการให้กับทุกๆคนนะครับว่า พระองค์จะให้เราเนี่ยทำหน้าที่อะไร ในพระศาสนจักรนะครับ ในช่วงที่เป็นเณรนะครับ ก็มีโอกาสได้ ทำเพลงเกี่ยวกับในวัดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณพ่ออธิการนะครับ ก็คือคุณพ่อสุรพลเนื้อจีนเนี่ยท่านก็มีดำริอยากจะหาเงินกองทุนเข้ามาเณรเพราะตอนนั้นเณรเยอะมากนะครับ เณรมีเป็นร้อยนะครับ ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ก็เลยมีโครงการที่จะเอาเพลงที่ร้องทั่วๆไปในวัดเนี่ยนะครับ ทำเป็นคาสเซ็ตสักม้วนหนึ่งเพื่อที่จะ ขายเพื่อหาเงินเข้ากองทุน ตอนนั้นจำได้ว่าคุณพ่อเสนอยังเป็น brother อยู่ นะครับ อินโนเซนต์ก็มีผมมีคุณพีรสันแล้วก็คุณสายชนนะครับ ตอนนั้นเราทำเป็น folk song นะครับ แล้วก็ มาเลยนะครับ เป็นห้องอัดในบ้านเณรนี่แหละนะครับ ไม่ได้ไปห้องอัดเสียงที่ไหนนะครับ มีเครื่องคาสเซ็ตเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับกดอัดได้ เครื่องตั้งอยู่ข้างหน้า มือกีตาร์อยู่ซ้ายมือ channel A มือกีตาร์อีกคน channel B นักร้องนำอยู่กลาง มี brother เสนอเป็น sound engineer กดอัดกันทีละเพลงทีละเพลงทีละเพลง แล้วเวลาที่อัดเนี่ย เวลาปกติอัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเสียงมันรบกวน เราจะอัดกันหลัง4 ทุ่มไปแล้ว ตอนที่ทุกคนนอนหลับไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เพลงเพลงเนี่ยคือเพลงเพลงหนึ่งที่เราใช้อัดเสียงในตอนนั้นนะครับ ในอัลบั้มเพื่อพระองค์นะครับ เป็นเพลงที่คุณพีรสันจบสมัยแต่งเอาไว้นะครับ แล้วก็อยากจะร้องเพลงเพลงนี้ให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับ จิตฉัน มั่นใจ ในพระองค์ ท่านทรง เมตตาจะหาไหน ทรงมอบชีวิตพระคริสต์นั้นคือผู้ไทย หากเรา มั่นใจ ในพระองค์ เมื่อครั้ง วิญญาณฉันหลงทาง สุดอ้างว้างกลางใจ กระไรนา มีแต่ทรงฤทธิ์ พระคริสต์ผู้นำชีวา ทรงไทยโทสาของข้าเอ๋ย พระองค์นั้น สุดใฝ่ฝัน เหมือนสิ่งเดียวเหนี่ยวฉัน มั่นใจ ใกล้ชิด พระคริสต์นิจนิรันดร์ สิ่งที่ฉันใฝ่ฝันตลอดไป ความสุข โลกนี้ ไม่มีเหมือนที่ตั้งใจ ขาดองค์ทรงใช้ไม่ได้เลย ขาดองค์ทรงใช้ ไม่ได้เลย ขอบคุณมากครับ